สวัสดีค่ะ มาพบกับเราสองแม่ลูกนะคะ วันนี้เข้าครัวทำแกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆทำแกงหน่อไม้สไตล์แม่เนมนะคะ เวลาที่เราอยู่ที่นี่เราทำแบบไหนนะคะ เพื่อนง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้น้องไปเล่นก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดไลค์ให้หนูด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้น้องน้องไปเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่พาทำแกงหน่อไม้นะคะ ส่วนผสมนะคะ แกงหน่อไม้ของเรานะคะ ก็จะมีนะคะอันนี้คือผักรวมนะคะ มีผักอะไรเราก็ใส่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือบวบฝรั่งนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ จากร้านไทยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็รวมๆไว้นะคะ ก็มีไม่มีเห็ดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแบบไหนเราก็กินแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้จะชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมกับพริกนะคะ ที่เราตำไว้นะคะเพื่อนๆ ตำไม่แหลกนะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ เราใส่ผักชอบผักไหนเราก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เราชอบผักอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะคะ สดมากนะคะ สั่งมาจากคนไทยนะคะ สั่งมาจากคนไทยที่ขายนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเราจะใช้น้ำปลาร้าตัวนี้นะคะ น้ำปลาร้าไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นผงนัวนะคะเพื่อนๆ ผงนัวนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเนมจะทำแบบไหนนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราใส่ตะไคร้ไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ลงไปนะคะ เพื่อให้หอมนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไป แล้วก็เราก็รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาร้าไหมนะคะ ลงไปนะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะทำแบบไหนนะคะ เพื่อนๆ เนมชอบแบบนี้นะคะ เนมก็ทำแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ สไตล์เนมเนาะ นี่นะคะ น้ำปลาร้าให้หอมนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็รอให้เดือดนะคะน้ำปลาร้ากับพริกเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ ตามที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ ตามปากเราเลยนะคะ เนมใส่ลงไปสองช้อนชานะคะ นะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ เพื่อดับกลิ่นเนาะปลาร้านะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เราอยากกินอะไรนะคะ เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ถูกวิธีหรือว่าจะต้องครบตามสูตรนะคะ เราอยากกินผักอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราใส่ใบมะกรูดลงไปหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นผักของนี่หน่อไม้ <coughs> คันคอ หน่อไม้นะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ที่เราจะกิน ชะอมเราจะใส่ที่หลังนะคะเนมไม่เน้นเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เนมไม่ค่อยเน้นหมูเน้นไก่สักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นผักมากกว่า จากนั้นนะคะเราก็รอให้สุกนะคะเพื่อนๆ รอให้สุกนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็รอให้สุกนะคะแล้วค่อยใส่ชะอมนะคะเพื่อนๆชะอมใส่ตอนท้ายนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปรอใส่ชะอมทีเดียวนะคะ ค่ะก็กินมาม่าค่ะ หนูเซฮายพี่ๆหน่อยสิคะลูก อร่อยไหมคะ <laughs> โอเคค่ะงั้นหนูกินต่อนะคะลูกเดี๋ยวแม่ไปทำแกงหน่อไม้ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะผักก็สุกหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะใส่นะคะชะอมลงไปนะคะ คือชะอมเนี่ยอ่อนนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะอ่อนนะคะเพื่อนๆเราก็เลยจะใส่ไปทั้งแบบนี้นะคะเนมชอบแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่กันนะคะ เราก็ กดแบบนี้นะคะ จะได้หอมนะคะ ชะอมเนี่ยตรงนี้นะคะอ่อนนะคะเพื่อนๆเนมก็เลยไม่ตัดทิ้งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วแกงหน่อไม้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จ้าพี่น้องกินข้าวค่ะ กินข้าวนะคะอันนี้เป็นลูกเนียงอ่อนนะคะเราจะกินกับปลาร้าสับนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้คือแกงเห็ดของเรานะคะ อันนี้ก็ปลาทอดเหลือจากเมื่อวานนะคะเราไม่ทิ้งนะคะเสียดาย นี่คือคนสวยค่ะรอกินข้าว มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกันค่ะ มีปลาร้าสับนะคะ อันนี้ใช่ค่ะ
แล้วตบคืออะไร
ปลาร้าสับคือน้ำพริกนะคะ
น้ำพริกให้น้ำพริกอ่ะ
อืม
เขาสั่งจากเซเว่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เซเว่น
เซเว่นเหรอคะ
ใช่ส่งมา
เราสั่งเซเว่นไม่ได้ที่นี่ไม่มีเซเว่น
ไม่เจอเห็นเซเว่นส่งมา
อือหืออือหือ
ไม่ชิมก่อนนะ
อือ
ชิมเผ็ด
กินข้าวจะกินข้าว นี่หมูทอดนะคะ
ไม่กินแล้ว
โอ้เอาไปตรงนี้นะคะ อือหืออร่อยจังเลย
แต่ ไม่เห็นอ่ะ
เห็ดไม่มีลูก
เอา เมื่อกี้หนูเห็นอยู่
น้ำหน่อไม้
มามา
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ปลาร้อนๆ นี่ปลาร้อนๆปลานะคะ
ทำไมนะ
ไม่เอากระดาษทิชชู่ค่ะ
ไม่อยากโซ่ใช่ไหม
นี่เอาไว้ตรงหนูนะคะ
ครับ
เอาไว้ตรงแม่ กินข้าวกันจ้าลูกเนียงจ้ะ ลูกเนียงสดๆนะจ๊ะ ว้าว เสียกูด so good อืม เผ็ดค่ะ
เอาน้ำขอให้ ขอ ไม่ขอมา
แป๊บนึงค่ะอุ้ยรถเก็บขยะ
คือค่ะ
อืม
มาดูละ เก็บขยะอะไรเนี่ย
มาค่ะ ฮัลโหลกินข้าวลูกกินข้าว
แล้วก็ว่าสีเนี่ย
อืม ชะอมนะคะ
ชม
นี่คือชะอมค่ะ อืม
ไม่กินทำไม
อร่อยค่ะ
น่าอร่อย
อืม อ่อนมาก
แฟนอร่อย
หน่อไม้อร่อยใช่ไหมคะ อืม
ไม่รู้
อืม อืมอร่อย
ทำไม
หนูเผ็ดใช่ไหมล่ะ
ไม่เหมือน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำก๋วยเตี๋ยวให้นะคะ
ค่ะ ใส่หมู
ค่ะ
ได้ไหม ได้ไหม ไม่กินเลย
อืม
กิน นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือบวบค่ะ
หนูไม่กินอ่ะ
อ้าว
แต่ เอาออกไป
แม่รู้หนูไม่หิวหรอก
ฮะเหี่ยวอะไร
แม่รู้หนูไม่หิวหรอก
มันไม่ก็ใจนี้แหละ
อืมค่ะค่ะ
คือชอบกระเด็ด
กรอบมากเลยค่ะ อร่อย <coughs> อร่อยมาก
มันกรอบปะ
อาหารบ้านเราอร่อยที่สุด
ใช่
ปึ๊บ
มันโยนนี่นะ
อืม อือหือ แกงหน่อไม้อร่อยมาก ชื่นใจ อืม
<laughs>
ช่วยแม่ทำแพนเค้กหน่อยสิ ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันชอบสไลม์ สไลม์ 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 แพนเค้กอะไรเนี่ย ไปโรงเรียนเลย
เอามา
ครับ
อร่อย
อืมอืม
โอ้เฮ้ ไงเพื่อน โอ้ แรงเยอะอย่างกับฮักเลย อุ๊ย ก็เพราะฉันทำสไลม์ไง
อืมกรอบ
กรอบมาก
อืม
เนี่ย
กินลูกเนียงแล้วต้องแปรงฟันนะคะ
ฮะ
ปากเหม็นค่ะ
ทำไม
อืมหนูกินลูกเนียงไม่ได้ลูก
คืออะไรอ่ะ
อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ กินไม่ได้ค่ะ
ลูกเนี่ยอะไรอ่ะ
อืมอืม อืมกรอบ
ใหญ่บื้อ
อืมกรอบ
แมว คอ
แม่รู้หนูไม่หิวหรอก
หิวอะไร
อืม
ให้หนูเลย
กินข้าวนิดหนึ่ง
ไหนดูสิว่าจะได้อะไรกัน อือมีไอเดียแล้ว สไลม์ไง ว้าว
กินลูกเนียงแล้วต้องแปรงฟันนะคะ
ใครอ่ะ
อืม
ใคร
ลูกเนียงอะไร
ใคร
กินแล้วต้องแปรงฟันค่ะไม่แปรงฟันปากจะเหม็นนะคะ
ชีจะทำอะไรนะ ออกไปเลย มีแค่เธอที่เข้าใจฉัน
แม่ทำนะ
หืม
เสียงมาจากไหนกันนะ เฮ้ เป็นอะไรไหม
ชะอมค่ะ
กำลังผ่อนคลาย
อือหือ
ค่ะอม
อยากลองไหม
แม่ทำนะ
หืม
อืม จิ้ม
ใช่ มันก็เจ๋งดีนะ แต่ฉันขอตัวก่อนละ
โอเค
เอออร่อยมากอ่ะอม
อือหือ
อืม
ไอวี่ขอโทษนะ เธอจะต้องไม่เป็นอะไร โอ้ช่างเถอะ ไม่เป็นไร ไปหมด
คลิปนี้นะคะเราสองแม่ลูกนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้น้องวันใหม่ด้วยนะคะ
คอยดูนะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
อู้